99 ลดเหลือ 180 บาท เอามาเลือกเลยครับ กางเกงยีนใหม่ๆปกติ
จังหวัดสกลนครค่ะ
และภาคเอกชนค่ะ ให้ความร่วมมือในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ ขณะนี้ก็แขกท่านผู้เกียรติก็มาครบแล้ว
ที่เห็นนะคะก็จะมีท่านวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครรับฟังค่ะว่าหลังจากนี้แล้ว หลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 กลับสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ เราจะต้องทำหน้าที่การเป็นเจ้า
แมงไม่ละต้มได้สุนตาสุขละ
รบกวนแขกด้านบนยืนค่ะ การเซ็น MOU ร่วมกันระหว่าง 5 หน่วยงานได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาเกษตรกรจังหวัดสกลนครในนามภาคีเครือข่ายผู้จัดงานขอขอบคุณท่าน
ฉันคงบ่สะออนสกลนครบ้านเฮา ตอนพ่อคุณพรยังคำเที่ยวอุทยานบัวงาม ชม
สกลนคร สภาเกษตรกรจังหวัดสกลนครและท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดสกลนครขอนำท่านเข้าสู่การแถลงข่าวนะครับ ในบัดนี้ก็เริ่มต้นด้วยท่าน เจ้าของงาน ดีก่อนเนาะ confirm ไปว่ามีอะไรบ้างนะครับก็เชิญท่านอาจารย์สุรศักดิ์นาอุดมหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสกลนครได้เกียรตินำ ลำดับต่อไปครับเชิญครับ
ครับเรียนท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครนะครับท่านประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสกลนครนะครับผมสุรศักดิ์นาอุดมนะครับหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสกลนครนะครับ ตามที่4หน่วยงานนะครับก็มีท่องเที่ยวอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับเราได้ มีข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะผลักดันเรื่องของ มรดกทางภูมิปัญญาของสกลนครก็คือกัญชานะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจฐานรากของสกลนครนะครับ
อสมท ได้เอาแล้วน้อง
โดยใช้ ศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีสิ่งดีงามที่เป็นมรดกของคนสกลนครได้มาขับเคลื่อน
อยู่ เดี๋ยวติดต่อโอก็ได้
เพื่อ สร้างเศรษฐกิจฐานรากซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่กระจายรายได้ไปยัง กลุ่ม เกษตรกรแล้วก็ ชุมชนสกลนครอย่างทั่วถึงนะครับซึ่งในกิจกรรมที่ได้ดำเนินการนะครับเราก็มีวัตถุประสงค์อยู่3เรื่องใหญ่ๆนะครับ อันที่หนึ่งก็คือว่า เราจะสร้าง ตลาดชุมชนถนนอารมณ์ดีนะครับซึ่งอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์ภูพานนะครับตอนนี้ก็พยายามให้เกิดเพื่อให้เกษตรกรเพื่อให้ ชุมชนจากอำเภอต่างๆนั้นได้มา นำผลผลิตมาจำหน่ายแล้วก็มีการแลกเปลี่ยน ระหว่างกันนะครับอันนี้ก็อยู่ในระหว่างที่กำลังพัฒนาขึ้นนะครับอันที่สองก็คือ วัตถุข้อที่สองวัตถุประสงค์ข้อที่สองก็คือเป็นการระดม มรดกทางภูมิปัญญาวัฒนธรรมของสกลนครและก็แอ่งสกลนครซึ่งมีอยู่7จังหวัดนะครับมารวบรวมแล้วก็จัดเป็นนิทรรศการ ให้มันมีชีวิตนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของคนสกลนครและก็ ผู้ที่สนใจนะครับ วัตถุประสงค์ข้อที่3นะครับก็คือเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ มีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและก็คุณภาพชีวิตของคนสกลนครอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งการดำเนินงานนั้นเป้าหมายของเราก็คือต้องการที่จะจัด มหกรรมนิทรรศการแบบมีชีวิตนะครับ สารสนเทศแห่งสกลนคร สารสนเทศการเกษตรสกลนครนะครับซึ่ง เป็นฐานรากของ เศรษฐกิจของสกลนครนะครับ ในการดำเนิน
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงาน นะครับในวันนี้นะครับกับผมสิเบศชัยวันราชชมพูนะครับประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสกลนคร นะครับก็ดีใจนะครับที่ได้มีวันนี้นะครับงานในวันนี้ซึ่งเราไม่ได้ใช้เงิน ของส่วนราชการแม้แต่บาทเดียวนะครับที่จัดงานขึ้นมาในวันนี้นะครับก็ด้วยภาคีเครือข่าย นะครับก็ขอขอบคุณท่านนายกอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยกระตุ้นและก็เป็นแรงผลักดันนะครับที่ให้มีงานนี้ได้นะครับแล้วก็ทาง สภาวัฒนธรรมนะครับก็ ผมเองนะครับก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติอย่างสูงนะครับที่ท่านหัวหน้าส่วน นะครับทุกส่วนนะครับที่อยู่ในจังหวัดสกลนครก็ให้เกียรติมาร่วมนะครับก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับผมนะครับเพราะว่าทาง ท่านสุรศักดิ์นาวดมหัวหน้าสำนักงานก็ได้แถลงไปแล้วนะครับก็จะให้ทางท่านประหยัดธนราชนะครับซึ่งเป็นประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครนะครับได้นำเรียนนะครับเรื่องภูมิปัญญานะครับเชิญครับท่าน
ครับ ท่าน ดร.ชูพงษ์คำจวงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ครับประธานผู้ร่วมแถลงข่าว ท่าน ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสกลนคร หัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐภาคเอกชนและพี่น้องประชาชนที่เคารพครับผมประหยัดธนราช ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครความจริงแล้ววันนี้ ผมเดินมาสองขานะของผม ครับขาหนึ่งท่านบอกว่าให้ท่านประธานสภานั่นแหละเป็นคนแถลงข่าวเพราะท่านอยู่ในพื้นที่ตลอดก็คือท่านวัฒนธรรมศิรดามะลาสายครับขอปรากฏตัวหน่อยครับท่านบอกว่าเอาท่านขึ้นแถลงเลยที่จริงเป็นของท่านนะครับ นี่ครับคือ ผู้ดูแลในด้านวัฒนธรรมเป็นหน่วยงานหลัก ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดสกลนครนะครับจากกระทรวงวัฒนธรรมและก็กรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วย ก็ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เนี่ยผมขึ้นมาผมตกใจเลยเอ็นไพอีตู่เยอะแยะจังเลย ก็ไม่เป็นไร ความจริงแล้วเนี่ย เมื่อกี้ท่านหัวหน้าสุรศักดิ์นาอุดมได้พูดถึงมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม มันก็เป็นเรื่องจริงแหละครับ แต่หลายท่านนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย อาจจะไม่ทราบว่า ที่มาเป็นยังไงวัฒนธรรมเป็นยังไง วัฒนธรรมคือสิ่งที่ดีงาม ที่ บรรพบุรุษได้ส่งทอดต่อให้ลูกหลานรุ่นสู่รุ่นจนมาถึงบัดนี้ ที่เห็นต้นพะอีตู่อยู่ข้างหน้านี้เนี่ย อันนี้ก็คือมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เดี๋ยวมรดกยังไงผมจะเล่าให้ฟัง สภาเกษตรกรจังหวัดในจังหวัดสกลนครเป็นเมืองแห่งอารยธรรม 3,000 ปี ไปดูพระธาตุนารายณ์เจงเวง ถ้ายังไม่มั่นใจที่ผมพูดในวันนี้วันพรุ่งนี้ไปแต่เช้า ไปดูพระธาตุนารายณ์เจงเวงทางด้านทิศเหนือ ท่านจะเห็นนารายณ์บรรทมศิลป์ทำอย่างเงี้ย แสดงว่ากำลังนอนหลับ และจะมีดอกกัญชาอยู่ข้างบน แสดงว่าดื่มน้ำกัญชาแล้วนอนหลับดี ไปดูนะครับ นั่นคือที่ไปที่มาว่าสกลนครเป็นเมืองขอม สมุนไพรเหล่านี้เกิดขึ้นก่อนกฎหมายที่จะกำหนด สอดคล้องกับพรบส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม พุทธศักราช 2559 ลงนามโดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในหมวดที่ 4 บอกว่าการรักษา ความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาล ในหมวดที่ 4 นี่เองในวงเล็บ 2 เขียนว่าแพทย์แผนไทยแผนพื้นบ้าน ฉะนั้นถ้ามีตำรับยา เดิมๆที่มีอยู่มรดกภูมิปัญญาเหล่านี้สามารถขึ้นเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมได้ เขาเรียกว่ามพ.1 ระดับจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน ระดับประเทศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธาน ใช่ไหมครับท่านวัฒน์จะไปดูไปแล้วในช่วงนั้นท่านอดีตรองผู้ว่าการจังหวัดนะครับได้ทำเชื่อมโยงเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับผมชื่นชมท่านมากท่านภูลศักดิ์วานิชวิเศษกุลนะครับให้ท่องเที่ยวกีฬากับสภาวัฒนธรรมลงไปดูปรากฏว่าท่องเที่ยวมีจริงๆท่านผมเชื่อแล้วทีนี้ตำราต้องเปลี่ยนใหม่แล้วไปหกชนเผ่าดิเพี้ยนแล้ว เพราะระดับชาติเขารู้กันหมดแล้วเห็นไหม ถ้าอันไหนทำให้วัฒนธรรมผิดเพี้ยนเราต้องมาร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ สกลนครเป็นเมืองอารยธรรม 3,000 ปี ประกอบไปด้วย3ธรรมคือธรรมะธรรมชาติและวัฒนธรรม อารยธรรมประกอบด้วยอารยธรรมใหญ่ที่สุดครอบคลุมทั้ง3ธรรม สาเหตุที่เกิด3ธรรมก็มีการเสวนากันทีหลังว่าเอาอย่างนี้อารยธรรมมันกว้างไปการพัฒนามันยากลำบากเปลี่ยนเป็น3ธรรมพัฒนาด้านไหนให้อยู่ใน3ธรรมนี้คือธรรมะธรรมชาติและวัฒนธรรม โดยเฉพาะธรรมะเนี่ยสกลนครเป็นแอ่งพระอริยสงฆ์นะครับเป็นแอ่งธรรมะที่หลวงปู่ใหญ่ได้รับการยกย่องจากองค์กรยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระอริยสงฆ์ที่อยู่ในเทือกเขาภูพานนี่แหละเส้นทางทั้งหมดเนี่ยบางทีเนี่ยท่านอาจจะค้นพบไม่เจอท่านคิดว่าตรงนั้นตรงนี้อย่างสว่างแดนดินเนี่ยที่พี่น้องบอกว่าจะปั้นรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้ผมดูแล้วไม่มีที่ไหนใหญ่กว่าอยู่ที่ตำบลขอใต้ ไปดูได้เลยตอนนี้ปั้นขึ้นมานานแล้วนะครับแต่เราก็จะมีการดำเนินการต่ออีกครั้งหนึ่งซึ่งผมก็รอดูว่าจะทำสำเร็จหรือไม่ก็อยู่กับความ พลังของพี่น้อง พุทธศาสนิกชนชุมชนท้องถิ่นมาพูดถึงมรดกภูมิปัญญา มรดกภูมิปัญญาเนี่ยผมเรียนกับท่าน อดีตอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับท่านบอกว่าเอาท่านรีบเอาขึ้นเลยนะถ้าระดับจังหวัดขึ้นได้ระดับชาติรอท่านอยู่แล้วฉะนั้นก็กราบเรียนท่านวัฒนธรรมว่าผมได้สนทนากับท่านจริงๆเนี่ยวันที่ท่านมาดูมรดกภูมิปัญญาลำมวยโบราณที่บ้านโนนหอมต่อไปนี้เราจะเอาตรงนี้ขึ้นเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเพื่อให้เป็นกฎหมายคุ้มครองพี่น้องชุมชนท้องถิ่นที่สืบสานบรรพชนนะครับสืบสานคุณงามความดีสืบสานทุกอย่างของบรรพชนมาอย่าให้ได้สูญหายนะครับฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราต้องร่วมด้วยช่วยกันต้องกระตุ้นองค์กรชุมชนท้องถิ่นและก็หน่วยงานภาครัฐบางทีกฎหมายที่ขัดกับวิถีชีวิตชุมชนท้องถิ่น นะครับก็จะต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับผมเรียนท่านสสที่ออกกฎหมายเรียนหลายๆท่านแล้วว่ากฎหมายบางอย่างล้าสมัยมากนะครับที่ขัดกับวิถีชีวิตชุมชนท้องถิ่นเช่นหนองหาน มีเยอะแยะเลยมีตั้งแต่ กฎหมาย2484ก็มีนะครับ2540ที่ยังไม่แก้ไขล้าหลังก็มีฉะนั้นหนองหานจึงไม่มีเกิดการพัฒนาอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นมรดกภูมิปัญญาเหล่านี้เริ่มจะสูญหายแล้วเราต้องรักษาไว้วันนี้มีการแถลงข่าวหลายภาคส่วนดีใจที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครครับท่านดร.สุพงษ์คำจวงว่าเอาล่ะในเมื่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใหญ่ที่สุดคืออบจ.นะครับผมจะช่วยกันสนับสนุนขับเคลื่อนให้ภาคประชาชนนะครับได้ขับเคลื่อนงานทุกด้านทุกมิตินะครับของสกลนครเป็นไปโดยความสงบสุขในบ้านเมืองนะชื่นชมมากเข้ากับวัฒนธรรมเราพอดีนะครับก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยว ต้นอีตู่มันจะเหี่ยวก็ขอมอบเวทีตรงนี้คืนไปให้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครครับเชิญครับ
เป็นท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง จากกระทรวงเกษตรนะครับ กระทรวงแรงงานกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงวัฒนธรรมนะครับกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็ อีกหลายหน่วยงานนะครับ ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ทาง ประธานสภาเกษตรนะครับ ที่ได้จัดงานนี้ขึ้นมานะครับโดยมี การมีส่วนร่วมนะครับจากสภาเกษตรของจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มานะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับเป็น มรดกที่เราจะต้องสืบทอดกันต่อไปนะครับก็เป็นที่น่าชื่นชมนะครับว่าการจัดงานครั้งนี้นะครับเป็นการจัดที่ ไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการนะครับเป็นการจัดงานของ ภาคีเครือข่ายภาคประชาชน นะครับซึ่ง ก็ถึงวันที่16นะครับวันที่16นั้นก็จะเป็น กลุ่มสตรีด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ในการจัดงานครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมาย ที่ดีนะครับแล้วก็ ต้องบอกพี่น้องทุกท่านว่าการจัดงานของจังหวัดสกลนครใน ช่วงปีนี้นะครับ สถานการณ์โควิดนะครับเราก็ต้องดำเนินการตามมาตรการแต่ว่า เราหยุดไม่ได้นะครับเพราะว่าการเคลื่อนไหวนะครับทำให้เกิดความมั่นใจทางเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราหยุดนิ่ง ไม่เคลื่อนไหวนะครับ เศรษฐกิจก็จะถดถอยมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้น ในอนาคตนะครับโรคระบาดต่างๆก็คงจะ มีการทุเลาเบาบางแล้วก็มีการสร้างภูมิคุ้มกัน ให้เกิดขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นโรคประจำถิ่นนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวนี้นะครับถ้าใครติดก็รักษาที่บ้านได้นะครับ ซึ่งก็ต้องปรับตัวเข้าตามสถานการณ์เพราะว่า ต่างประเทศนะครับเขาก็ทำเหมือนกัน ถ้าเรา ติดแล้วกลัวปิดสำนักงานรับรองว่าทั้งปีไม่ได้ทำอะไรนะครับ เพราะนั้นก็ วันนี้การจัดกิจกรรมของภาคีเครือข่ายภาคประชาชนนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมนะครับในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเรา ขอสนับสนุนนะครับแล้วก็ อยู่เบื้องหลังนะครับเราอยากให้ภาคประชาชนเป็นผู้จัดงานนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะสวน 80 พรรษาแห่งนี้ตั้งใจจะให้เป็นสวนแห่งการจัดงานต่างๆนะครับก็เลย ไม่ปลูกต้นไม้เยอะนะครับ แล้วก็กำลังจะเพิ่ม ไฟ เสาไฟสูงนะครับ6ต้นนะครับให้เกิดความสว่างแล้วก็ เตรียมเรื่องให้เป็นสถานที่จัดงานนะครับเพราะฉะนั้น ใน อนาคตนะครับเราก็ต้องวางแผนเตรียมการที่จะมีการจัดงานพืชสวนโลกที่อุดรธานีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสกลนครเรา อยู่ติดอุดรนะครับก็ อาจจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวงานพืชสวนโลกแล้วก็มาที่สกลนครนะครับก็ เป็นส่วนหนึ่งในการที่เตรียมการนะครับสำหรับการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เกษตรมีความสำคัญกับจังหวัดสกลนครเพราะว่า 70-80% พี่น้องคนสกลนครอยู่ภาคเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราทำยังไงถึงจะให้มี เกษตรที่ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง ปลูกน้อยได้ผลผลิตมากแล้วก็ปลอดสารพิษนะครับแล้วก็แปรรูปสินค้าเกษตร เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้านะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครก็จะร่วมกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ การจัดงาน เป็นการจัดงานที่โดยธรรมชาติที่สุดนะครับไม่ได้มีการเกณฑ์คนมานะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าทุกท่านนะครับมาด้วยใจนะครับแล้วก็ เป็นแรงผลักดันให้ภาคีเครือข่ายภาคประชาชน อยากจัดงานนะครับโดยที่ไม่ต้องรองบประมาณจากทางราชการแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเอง เราก็มีการจัดงานหลายๆส่วนที่ไม่ได้ใช้งบประมาณของทางอบจ.นะครับ อย่างเช่นใส่บาตรทางน้ำนะครับหรืองานวาเลนไทน์หรืองานต่างๆที่ไม่ได้อยู่ในแผนนะครับแต่ว่าเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเราก็ดำเนินการ หาส่วนร่วมนะครับหาผู้สนับสนุนจากภาคเอกชนเข้ามาร่วมเพื่อให้เกิด ความคึกคักในเรื่องของการจัดงานนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ คำว่าเศรษฐกิจนั้นก็คือความมั่นใจนะครับ ถ้า พี่น้องคนสกลนครมีความมั่นใจมีขวัญกำลังใจที่ดีเศรษฐกิจมันก็จะดีขึ้นตามนะครับเพราะฉะนั้น เราจะสังเกตเห็นว่า เกิดสงครามน้ำมันแพงราคาทองคำขึ้นนะครับตอนนี้แตะ 30,000 กว่าแล้วนะครับ เห็นเขาบอกว่า จะแตะขึ้นไป 4-5 หมื่นนะครับเพราะฉะนั้น ใคร มีเงินก็ไปซื้อทองเก็บไว้นะครับ <laughs> จะได้ มี ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ วันนี้นะครับต้องบอกว่า พืชเศรษฐกิจที่สำคัญของสกลนครนั้นมีหลากหลายนะครับแล้วก็โดยเฉพาะ พืชที่ เน้นเป็นพระเอกนะครับก็คือ กัญชาพันหางกระรอกนะครับซึ่งมีถิ่นกำเนิดอยู่แถวสกลนครนครพนมนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะดึงคนมาเที่ยวสกลนครในเชิงสุขภาพต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระท่อมเรื่องกัญชงนะครับ หรือ พืชเศรษฐกิจที่สามารถที่จะแปรรูปเป็นสมุนไพรให้สมกับความเป็นเมืองแห่งพฤกษเวชนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ในวันที่ 1 ตุลาคมก็จะมีโรงพยาบาลรพสต.กับพี่น้องอสม.เข้ามาอยู่กับอบจ.ตามกฎหมายกระจายอำนาจนะครับเพราะฉะนั้น อบจ.ก็จะประกาศให้เป็นเมืองแห่งสมุนไพรอย่างแท้จริงนะครับโดยให้ พี่น้องรพสต.และก็อสม.ปลูกพืชสมุนไพรเพื่อแปรรูปแล้วก็จำหน่ายทั้งวัตถุดิบแล้วก็เป็นสินค้านะครับแล้วก็ให้มีคลังยาสมุนไพรประจำรพสต.แล้วก็เตรียมการที่จะสร้างโรงพยาบาลอบจ.ที่เน้น แนวไม่ให้เหมือนโรงพยาบาลศูนย์สกลนครส่วนไหนที่ โรงพยาบาลศูนย์สกลนครมีอยู่แล้วเราจะไม่ทำเราจะทำในส่วนที่ขาดนะครับหรือการ ซ่อมสร้างเสริมสุขภาพด้วยสมุนไพรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีการดูสถานที่แล้วก็เตรียมการไว้แล้ว อยู่ข้างวิไลการอาชีพตรงข้ามวิไลการอาชีพพันนานะครับซึ่งมี พื้นที่อยู่ประมาณ300ไร่ติดถนนใหญ่นะครับนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ สกลนครนั้นเป็นเมืองแห่งพฤกษเวชอย่างแท้จริงนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับในการพัฒนาสมุนไพร ของสกลนครให้มีความก้าวหน้าต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ได้มาร่วม แถลงข่าวแล้วก็เปิดงานในวันนี้นะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางสภาเกษตรนะครับที่เป็นแม่งานในการจัดงานด้วยดีนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับก็ถือว่าอากาศดีนะครับไม่ร้อนนะครับฝนไม่ตก ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีขอให้งานนี้ประสบความสำเร็จตามที่ได้ตั้งใจไว้นะครับขอบคุณครับ